ข้อไหนได้บ้างคะสิบห้า
หนูตอบข้อ A ข้อ C แล้วก็ข้อ D ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลย ข้อ A ความหมายว่าอะไรคะ had gotten
เขาได้รับงานเสร็จแล้วค่ะ
ได้รับงานแล้วเยี่ยมมาก แล้วถ้า แล้วถ้า he is getting job อะ the job แปลว่า
เขากำลังได้รับงานค่ะ
เขากำลังจะได้รับงาน แล้วถ้าเกิด he get the job
เขาได้รับงานค่ะ
เยี่ยมมาก ใครตอบสามข้อบ้างขอหัวใจหนึ่งดวง มีไหม สามข้อถูกต้องเก่งมาก
ตอบแค่สองข้อแล้วก็ถูกสองข้อ
เก่งมาก เยี่ยมเลย โอ้โห ปังมาก หัวใจปลื้มเลย
ตอบสองข้อแล้วก็ถูกสองข้อ
เห็นไหม เห็นไหม เห็นอะไรไหม เขียนได้ พูดได้
อ่านไม่ออก
เฮ้ย ทำก็อ่านไม่ออกเดี๋ยวได้เรียน phonics ไม่เอา เดี๋ยวให้กลับไปเรียน phonics อ่านไม่ออกไม่ได้ ทำข้อสอบก็ได้ แล้วเดี๋ยวทำ error check ก็ต้องทำได้แน่นอน พี่มั่นใจเลยห้องนี้ ต่อมา สิบหก น้องเคนค่ะ เคน เคนหนึ่ง ใครคือ subject ครับ
คำแล้วมึง
Phone คือ subject ครับ
ไม่ไม่ phone อย่างเดียวครับ ต้องมีคำศัพท์ที่ขยายมาด้วยกันคือ
New phone ครับ
new phone คือ subject ต่อมา เป็น singular หรือ plural ครับ
Plural ครับ
เพราะว่า
Phone เติม s ครับ
โอ้เยี่ยมเลยเห็นไหม เก่งมากจริง new phone ใครคือ noun ใครคือ adj
Phone คือ noun new คือ adj ครับ
เห็นไหม มันไม่ได้ง่ายนะที่จะให้ทุกคนวิเคราะห์ได้แบบนี้นะอ่ะตอบข้อไหนได้คะเนี่ย new phone โทรศัพท์เครื่องใหม่ ข้อนี้ตอบข้อไหนดี
ข้อ C ครับ
โอเค ตอบข้อเดียวเหรอ ข้อเดียว ข้อเดียว ตอบข้อเดียวเปล่า
ข้อเดียวครับ
อาเพศแปลว่าอะไรครับ
จ่ายชำระครับ
โครงสร้างเนี่ย verb to be บวกช่องที่สามแปลว่าอะไร
ถูกกระทำ
โอเค แสดงว่าแปลว่าอะไร อาเพศ
ถูกจ่ายครับ
ถูกต้อง โทรศัพท์เครื่องใหม่ถูกจ่าย ดังนั้นตอบข้อ C ได้ข้อเดียวนะคะ น้องเคนตอบข้อ A ได้ไหมล่ะ เอ้ย ตอบข้อ B ได้ไหม have paid เคนตอบข้อ B ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
มันแปลว่าโทรศัพท์จ่ายเสร็จแล้ว
โอเค โทรศัพท์จ่ายเสร็จแล้วไม่ได้ เยี่ยมมาก ข้อนี้ใครตอบข้อเดียวบ้าง คือข้อ C เป็นข้อที่ถูกต้องที่สุดของหัวใจหนึ่งดวง ได้ข้อเดียวนะ ใครกาสามข้อไม่ได้เลยนะคะ ข้อเดียวข้อ C ถ้าใครตอบได้แสดงว่าแปลได้ไง แปลได้ สิบเจ็ด สิบเจ็ด อามิน ใครคือ subject he เป็น singular หรือ plural จ๊ะ
ซิงคูล่า
อย่าเว้นนานลุ้นบอกตรงๆ <laughs> ลุ้นลุ้น หนูตอบข้ออะไร ตอบข้ออะไร เว้นนาน ตอบข้อ
เอ
A ข้อเดียว
รู้ด้วย B
สองข้อเอง ข้อ A is driving แปลว่าอะไร
กำลังขับ
กำลังขับ แล้ว drive เติม s ธรรมดาแปลว่า
ครับ
แปลว่าอะไร
แล้วครับ ขับ
ก็แค่ขับเฉยๆ แต่ข้อนี้ตอบได้อีกข้อหนึ่ง
C
ข้อ C ไม่ได้ verb to have ต้องตามด้วย verb ช่องที่สามต้องตอบข้อ D
L
แล้วถ้าเกิดสมมติตอบ has driven แปลว่าอะไร
The both
ขับยัง ขับยัง verb to have verb ช่องที่สามขับยัง ขับแล้ว ดังนั้นข้อที่เจ็ดตอบสามข้อ A B D ใครตอบสามข้อขอหัวใจหนึ่งดวงจ้ะ
ต้องสองข้อ
มีไหมจ้ามีไหมจ้าเออ ตรวจด้วย ตรวจด้วยโอ้โหมี
ตอบ C เขียน D
ตอบ C ไม่ได้ ตอบ C ไม่ได้ ต้องตอบ D นะคะ